มามามาเช้านี่มามามาเดี๋ยวดูดูดูเอาเอาอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาแก้ผ้านางเฮ็ดหยังเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แก้ผ้านางบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนางโป อืม เดี๋ยวนางโปเด้อโปบ่เป็นตะเบิ่งอืม เอามือมายายน่ะมือมาไหนเบิ่ง วุ่นแท้ อืมวุ่นกับนางแต่เช้าแต่หือ ไหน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 คนสวย คนสวยจ๋าคนสวยอย่าวุ่นดิมาเร็วเร็วเร็วมันฮ้อนมานี่มาอาบน้ำก่อนให้มัน เย็นสบายอาบน้ำนะเราจะได้เย็นสบายเนาะสบายตัวนะคะคุณยายเจ้าขา อืม เดี๋ยวดูนางล้างหน้าให้ก่อน อืม โอเค ล้างหน้าก่อนนะยายเจ้าขา จะได้สดชื่น วันนี้จะร้องเพลงอะไรให้ฟังอ่ะ นางไม่ร้องไม่จบสักเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามร้องให้จบนะ นะ เดี๋ยวดูดูนางแปรงฟันให้ก่อนเดี๋ยวนางจะร้องเพลงให้ฟังนะเราจะได้จบเนาะ เพลงเนี่ยเนาะ จะท่องได้หรือเปล่าวะ พี่นางน่ะมันร้องเพลงไม่จบเลยสักวัน อ้าวอ้าว อ้าววุ่นแล้วอ้าว เอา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  นั่น <laughs> เอามือมามือมาเดี๋ยวนางล้างมือให้เออ ล้างมือให้เออเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะแปรงฟันก่อนโอ้แปรงฟันอ้าปากอ้าปากบ้วนปากด้วยนะคะคนสวยอืม เอาจ้าจ้าจ้าไหนดูดูดูโอเค ไหนดูดูเอาอีกทีเอาอีกที อืมบ้วนปากมา โอเค มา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  จะร้องเพลงให้ฟังละ รักข้ามขอบฟ้าเนาะ ไม่เอาไม่เอาไม่ นี่จะอยากเกาเลยฮะนี่ฮะ เอาร้องเพลงแล้วนะรักข้ามขอบฟ้าแล้วนะ จะจบไหมเนี่ยเดี๋ยวนะนางนึกเนื้อก่อน ขอบฟ้า เนื้อนาใดกัน ใช่รักจะดัน ยากกว่านกโบยบิน รักข้ามแผ่นน้ำรักข้ามแผ่นดิน เมื่อ ความรักดิน ฟ้ายังสิ้นความกว้างไกล ขอบฟ้า คิงคงมาคุ้มครอง อาแขนรายรอบ โอบโลกไว้ ภายใน แม้นอ้อมกอดรักแม้นได้โอบใคร ชาติภาษาไม่ สำคัญเท่าใจ ตรงกัน รักข้ามขอบฟ้า รักคือ สื่อภาษาสวรรค์